โอ้นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับที่ได้เข้ามาในโซนของทุ่งเขาเรียกอะไร ทุ่งกังหันครับสวยมากโอ้ใหญ่เนาะดูไกลๆเมื่อกี้มันดูมันอันเล็กๆเนาะ มัดละสิบบาทพี่น้อง เขาเรียกว่ามันเป็นดอกขิงนะครับอ่อมไก่บ้านต้องใช้ไก่บ้านเลยนะครับพี่น้องเนื้อมันจะมีความหอมเนาะ อุ้ย จริงหรือเปล่าวะ
เอ๊ะดูถูก
นี่สตอเป็นพวงพวง
เขาสวยกับข้าวเขา
ผักขี้หูดก็ตอนเช้านี้แสงเริ่มจะมาละมีแสงอยู่หน่อยนึงนะครับ ที่นี่ก็มีทะเลหมอกเหมือนกันครับที่เขาค้อนะครับ โอ้โห
เป็นจริง
มาแล้วครับพี่น้อง สำหรับ อี พี นี้สวัสดีสวัสดีอย่างเป็นทางการกันนะครับรถตู้นอนออนทัวร์กับครัวลุงเด่นพี่น้อง กำลังจะลงจากบ้านทับเบิกพี่น้องบรรยากาศที่นี่ ไม่รู้ว่ากี่องศาแต่ว่ามืดตึ๊กตือระยะการมองเห็นนี่ กว่าจะขับรถตู้ออกมาจากหมู่บ้านภูทับเบิกได้เมื่อกี้นี่ใช้เวลาพอสมควรครับพี่น้องดูนู่น ข้างหน้านั้นเป็นอุทยานนะแต่ไม่เห็นนะเห็นไหม
ไม่เห็นเลยค่ะ
แล้วก็สวัสดีผู้จัดการส่วนตัวด้วยนะครับ
สวัสดี เอฟ ซี ลุงเด่นด้วยนะคะ
ครับดูรถตู้ขอถ่ายรูปกับรถตู้ให้หน่อย เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อยังไม่แน่ใจครับแต่ว่า กำลังสัมผัสกับบรรยากาศที่นี่อยู่ เป็นยังไง สวยไหมบรรยากาศ ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะบอกว่าตอนนี้มันเป็นตีห้าหรือเปล่า เขาจะบอกว่าที่นี่ตอนนี้มันตีห้าหรือเปล่าดูนาฬิกาตอนนี้ สิบนาฬิกา ยี่สิบห้านาทีก็
จะสิบเอ็ดโมงแล้ว
จะสิบเอ็ดโมงนะครับที่ ภูทับเบิกครับเพื่อนๆใครมีโอกาสอยากมาเที่ยวก็ มาเที่ยวกันได้นะเดี๋ยว ทำธุระส่วนตัวแป๊บหนึ่งเราจะลงไปละไปทางนี้แหละไปไหนไม่รู้ค่ำไหนนอนนั่นภารกิจของเราเดี๋ยวไปหาเมนูไปหาอะไรมากินกันดีกว่านะครับก็ สูดอากาศก่อนสุดยอด กลางเดือนสิงหานะครับตัวนี้กลางกลางเดือนสิงหานะครับบรรยากาศขนาดนี้ถ้าสิงหากันยาตุลาพี่น้องเอ้ยมาเที่ยวเลยรับรองสุดยอดแน่นอน ไปพี่น้องมานะครับพี่น้องก็ออกมาตั้งแต่สิบ สิบเอ็ดโมงนะครับตอนนี้เรามาถึงอำเภอเขาค้อจังหวัดพิษณุโลกเห็นดูป้ายนิดนึงเขาค้อแล้วครับนี่เห็นไหม ทีนี้มีเห็นหลายๆคนเขามาเที่ยวกันเขาบอกว่าจะมา ไปพักได้ที่ไปรษณีย์เขาค้อ มันเป็นจุดไม่แน่ใจว่าเป็นแบบไหนผมอาจจะไปพัก เข้าไปในซอยนี่แหละที่เป็น ทุ่งกังหันใช่ไหมทุ่งกังหันนะครับมันจะมันจะสวยมากเลยพี่น้องเดี๋ยวก็มีกับข้าวกับปลามาหน่อยแล้วก็
ค่ะ
อ่าอุ้ยซื้อน้ำแข็งก่อนนะ แต่ว่าเมื่อเช้าเป็นหมอกลงจัดตอนนี้ฝนมา
เออเพชรบูรณ์นี่มีฝน
เออ เพชรเพชรบูรณ์พิษณุโลกมั้งนี่
พิษณุโลกใช่ไหมคะ
ที่ไหนไม่รู้
น่าจะเพชรบูรณ์ค่ะ
อุทยาน อนุสรณ์เสือสลับ เขาค้อ โรงเรียนบ้านเหล่าก้าเอ้ยอันทุ่งแสลงหลวง เฮ้ยที่เรามารอบก่อนก็เกือบถึงตรงนี้แล้วเนาะ
ตรงที่เราไปอุทยานใช่ไหม
ใช่ใช่
ค่ะ
ยินดีเราจะเลี้ยวตรงนี้เลย นะครับเลี้ยวเข้าไปเขาบอกให้ไป จอดสามารถไปจอดรถนอนได้ที่ไปรษณีย์เขาค้อนะครับหรือว่าถ้ามันมีจุดไหนที่มัน มันโอเคแล้วก็วิวสวยๆนะครับตรงนี้เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เห็นทุ่งกังหันลมด้วยนะไปตามไปเลยครับ โอ้นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับที่ได้เข้ามาในโซนของทุ่งเขาเรียกอะไร ทุ่งกังหันครับสวยมากครับพี่น้องทางนู้นนะเห็นไหม เนี่ย เดี๋ยวถ้าลองถามเขาดูก่อนว่าเขาให้บินโดรนไหมถ้าบินโดรนเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศแต่ไม่ได้บินใกล้นะไกลๆสวยนะครับพี่น้องเมื่อวานเราอยู่กับทะเลหมอกนะครับวันนี้เราอยู่กับทะเลฝนนะครับพี่น้อง ทางจะเข้าสู่เขาค้อครับเหลืออีกประมาณสิบกิโลนะครับ อ่า ก็เหมือนจะฝนตกครับ ก็ไม่เป็นอุปสรรคในการเดินทางของเราครับพี่น้องเนี่ยบรรยากาศฝนตกยิ่งอารมณ์ดี เย็นๆอย่างนี้เวลาก็ได้นะครับสี่โมง ยี่สิบห้าอ่าสิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาทีครับ เมื่อกี้เห็นมีร้านลาบไก่ด้วยอ่ะ แปลกดีเนาะ โอ้โหมาแล้วครับพี่น้องเราเปลี่ยนใจจากอ่า ไปรษณีย์เขาค้อนะครับมาเปลี่ยนเป็น ทุ่งกังหันเลยพี่น้องดูโอ้โหมาแบบใกล้ๆชิดๆนี่นี่นี่ดู โอ้สวยมากเนาะ ลมอะไรเนาะทำไมแรงจังเลย นี่มันจะมีจุดแคมปิ้งเมื่อกี้เห็นมีลานกางเต็นท์มีจุดแคมปิ้งอยู่นะครับพวกนี้ก็พักแถวนี้ที่มีห้องน้ำห้องท่าสะดวกสบายดีครับพี่น้อง
ก็มีเป็นแบบอะไรเป็นโดมแล้วเห็นเนาะ
อ่า โอ้ใหญ่เนาะดูไกลๆเมื่อกี้มันดูมันอันเล็กๆเนาะ ถึงนี่ใหญ่มากพี่น้องดูนะ โอ้รถก็ชันมากครับ โอ้เธอบึนขึ้นดอยหน่อยมันต้องอยู่สูงๆเนาะถึงจะมีลมเนาะ นี่ ขับขึ้นมาเดี๋ยวโผล่มาก็เห็น กังหันเลยครับพี่น้อง โอ้เห็นไหม โอ้ดูใหญ่มาก
ไกลเกิน
เราดูเราดูเมื่อเช้ามันดูอันเล็กๆเนาะ
เหมือนอะไรเหมือนเสาเหมือนเสาต้นบ้านอ่ะเล็กๆอ่ะ
ถ้าหลงป่าแล้วเดินออกมาเจอนี้ได้วิ่งหนีนะเนี่ย โอ้โหเหมือนกับอะไรสักอย่างบอกไม่ถูก
ชิดไหม เออ มาแล้วมาแล้ว
สวยเลย วันนี้เราจะมา กางเต็นท์กันที่นี่ครับเธอน่าจะมาอยู่ฝั่งนี้นะอยากที่อยากให้ เอฟ ซี ได้เห็นกังหันลม
ค่ะมา
เออคือ เอ่อ ดู เป็นยังไงพี่น้อง ใกล้ๆเลยเดี๋ยวเราจะจอดทำกับข้าวกับปลากันนี้แล้วก็ นอนดูกังหันลม ขับรถผ่านหลายทีแล้วไม่เห็นสักทีไม่เห็นแบบชัดๆสักที
ค่ะ
วันนี้มานอนดูเลยซะ
เอาซะจุจุใจเลยใช่ไหม
เอาแบบติดเลยใกล้ๆเลย
ค่ะ
ทำกับข้าวกับปลากันที่นี่แหละครับก็ คลิปการขึ้นไปเที่ยวแบบใกล้ๆนะไปชมสวนนะไปซื้อวัตถุดิบมาจากที่นู่นนะครับตามไปได้ไปดูในช่องของครัวโรงเรียนแฟมิลี่
ค่ะ
ขับรถ เอ ที วี กันไปเรียบร้อยแล้วก็ไปซื้อวัตถุดิบมาเอามาทำเป็นเมนูกับข้าวกัน
ค่ะ โอ้โฮ แล้วก็เจ้าของสวนที่นี่น่ารักมาก
ใจดีมากอุ้ยพี่ลืมซื้อไข่ว่ะ มีราคาไหมเนี่ย
<chuckles> ร้านค้าน่าจะอยู่ข้างล่าง เราขับไปแป๊บเดียวก็ได้ลุงเด่นเนี่ย
อืม
ตรงเนี้ย
เดี๋ยวไปซื้อไปซื้อไข่ไก่แล้วก็
ค่ะ
อย่างอื่นมีครบหมดแล้วซื้อขาดแต่ไข่ไก่อะจะได้ลองหม้อใหม่แล้วก็เมื่อกี้ซื้อวัตถุดิบจากนู่นมาเขาบอกมันเป็น
ค่ะ โอเค
ของสดจากสวนแล้วเรามีไก่บ้านมาผมผมว่าจะทำอยากกินอ่อมไก่บ้าน
ค่ะ น่า
แกงอ่อมไก่บ้านหุงข้าวแล้วก็ทอดไข่ใส่ดอกขิง
จ้ะ
เคยเจอไหมเดี๋ยวให้ดูไหนๆก็ไหนๆก็พูดแล้วพูดเลยไม่ใช่ ที่ไหนถ้าเธอดอกขิงอ่ะ
อ้าว หนูวางไว้ข้าง ข้างในนั่นแหละ
โอเคโอเคแป๊บนึง
ได้แล้วค่ะ
เอาไปเราขับรถ เอ ที วี ไปซื้อมานี่ขิงสด ไม่ใช่ขิงแก่นะครับอันนี้ขิงสดเขาบอกผัดใส่หมูผัดใส่เนื้อผัดใส่อะไรอร่อย
เนื้อ อุ๊ย เนื้อของเราก็เหลือนะ
และอันนี้อร่อยสุดอันนี้หากินยากที่สุดปีนึงมีแค่หนึ่งครั้งมัดละสิบบาทพี่น้อง เขาเรียกว่ามันเป็นดอกขิงนะครับเขาบอกว่า
ดอก
เอาไปผัดใส่ไข่นะครับหรือว่าลวกจิ้มกับน้ำพริกปลาร้าเขาบอกว่าพี่น้องเอ๋ย ข้าวหมดเป็นหม้อวันนี้เราจะรังสรรค์จาก
ขนาดขนาดที่รถเช่าเขาบอกว่า
ขิงเลย
โอ้ ไปซื้อมาเหรอ ผัดใส่ไข่นะอร่อย
ได้ ได้กินนะครับปีนึงมีแค่ครั้งเดียวครับพี่น้อง
ค่ะ
วันนี้เราขอต้นต้นมาด้วยเนี่ยเดี๋ยวเราจะ ผัดใส่ไข่
ยำหน่อ
กับข้าวในตู้เย็นมีไก่บ้านมีเนื้อมีหลายอย่างนะก็เดี๋ยวรอดูมีไก่บ้านเราจะออมไก่บ้านซื้อผักมาเยอะด้วยเมื่อกี้แต่ว่าก่อนอื่นเลย
ค่ะ
ไปตามหาไข่ไก่ก่อนนะให้มาทางนี้กล้องมาทางนี้ดีกว่าลืมไปไม่หันหลังให้ โอ้มีกล้องน้ำตรงนี้ด้วยเธอสบายเลย
โอ้โฮ
ที่นี่อ๋อลืมบอกเราอยู่ที่ไหนนะ คิงคอง
คิงคองค่ะ
เดี๋ยวไปถ่ายรูปให้ดูเขาว่าอยู่ที่ไหนไปไปซื้อไข่ก่อนออมไก่บ้าน ว้าว ไก่บ้าน นี่มันช่วงล้างตู้เย็นครับพี่น้อง <laughs> มีอกไก่นะมีไก่ออมไก่บ้านของเรามี ผักชีลาววันนี้ออมสูตรอีสานจักหน่อยเนาะ
จ้ะ
ออมผักชีลาวผักอีตู อ่าต้นหอมนี่ ข่าตะไคร้ใส่มะเขือไหม
มะเขือ ใส่ก็ได้ค่ะ
แล้วก็ ผู้จัดการกำลังหุงข้าวร้อนๆครับวันนี้เราก็จะมาแคมป์กันอยู่ที่นี่ มีเราอยู่คันเดียวมีเราอยู่เต็นท์เดียวมีเราอยู่สองคน <laughs> ข้างหลังนี่คิงคองนี่สวยนะเขาแต่งข้างในสวยมากเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยดูนะเพราะมันมืดละ ครับอ่อมไก่บ้านต้องใช้ไก่บ้านเลยนะครับพี่น้องเนื้อมันจะมีความหอมเนาะ แซ่บแซ่บหลาย ปาดขามาเลย ยังสดครับเราแช่ตู้เย็นไว้ตลอด อุ้ยเมื่อกี้ตอนเย็นนี่ตอนขับจะขึ้นเขาค้อมานี่มีตลาดนัดครับตอนเย็น ของเยอะมากครับแต่เขาเปิดเพลงดังสุดๆเลยว่าจะชวนผู้จัดการส่วนตัวเราเนี่ยไปถ่ายคลิปสักหน่อย นี่ ได้น่องมา เอาที่เป็นเนื้อเนื้อนะครับ อยากกินไก่บ้านย่างอยู่นะย่างเกลือหาไก่บ้านมาสักตัวนึงมาย่างเกลือแล้วก็ ชิมชมกับบรรยากาศหนาวๆอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรียนขอตัว สับไก่แป๊บหนึ่งพี่น้องเนาะเดี๋ยวเรามาอ่อมกินข้าวเย็นๆกันครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าให้ดูบรรยากาศด้วยนะครับ นี่ สับไก่แป๊บหนึ่งครับ ใส่ผักเลยละกินกับข้าวนะครับพี่น้องวันนี้ เรียนใส่ผู้จัดการเขาบอกให้ใส่พริกชี้ฟ้าแดงกระเทียมแล้วก็หอมแดงนะครับ ตะไคร้หนึ่งกำมือใส่เข้าไป สุดอีสานจริงไม่ไม่ต้องแบบละเอียดเยอะเอาแบบ
โคโคกหยาบๆ
หยาบๆนะเครื่องเยอะๆหน่อยสมุนไพรเราครับนี่ ใส่กะปินิดนึงเนาะใส่ไหม
ใส่ใส่อยู่ค่ะ
โอเค
หยอดน้ำปลาร้าด้วย
เนี่ยปลาร้านัวๆ อ่อมไก่ครับอ่อมไก่บ้าน หนาวเหมือนกันนะที่นี่เมื่อคืนเราอยู่จังหวัดไหนนะผู้จัดการ
ภูทับเบ
ภูทับิเบิกนะครับวันนี้มาอยู่เขาค้อไม่ไกลมาก
กโอ้
แต่ว่าวันนี้เรา เราไม่ได้อะไรเลยวันนี้ เรา เรามานอนอยู่ตรงวัดอะไรนะ
อ่าวัดวัดอ่าพระธาตุช่ออะไรนะไม่ใช่ <laughs> ว่าไปทั่วที่
เธอกินอะไรไปเข้าไปเนี่ย
โอ้ย เออ
วัดเขาซ่อนแก้ว
<laughs> เออ
ไปจอดรถนอนเฉยๆนะครับเสียสามสิบบาท
โอ้ย
แล้วก็ไปถ่ายรูปไปไหว้พระทำบุญแป๊บนึงแล้วเราก็หลับแล้วเราก็ ขับรถมาจากวัดเขาซ่อนแก้วแล้วก็
ค่ะ มาที่
มาหาที่นอน
มาที่กังหันค่ะ
ครับ จริงๆตั้งใจว่าจะไปนอนตรงไปรษณีย์เขาค้อนะเขาบอกแล้วนั่นก็สวย
ค่ะ
ตรงนั้นอาจจะไม่ได้เสียตังค์นะครับแต่ตรงนี้มันก็สะดวกสบายแล้วมัน คือวิวมัน work อะตอนเช้าๆมานี่ตื่นมากินกาแฟกินชา ใส่กะปิหน่อยหนึ่ง
จ้ะ
โอเคเดี๋ยวจะจัดละ หยับๆติดไปเนาะเพราะว่าลมแรงมากเลยพี่น้อง ลมเขาค้อ ว้าวได้กินอยู่เด้อได้กินอยู่ได้กินข้าวอยู่เด้อ มาตั้งหม้อเลย เดี๋ยวเราก็หาอะไรมาบังเพื่อไม่ให้ ลมมัน ใส่น้ำมันหน่อยไหม
เอ่อใส่ก็ได้ค่ะ
ใส่นิดนึง สุดนั่นเลยมันจะได้หอมๆมันรวนๆมา
ค่ะ
นี่ แล้วเดี๋ยวให้ผู้จัดการเขาจะเตรียมขิงให้ลุงเด่นเราจะได้ ผัด นี่เครื่องเยอะไหมเธอดู นี่เธอดู โอ้เห็นไหม เครื่องเราเยอะๆเลย รวนกับไก่ครับ หอมลั่นดอยแน่นอน นี่ เออผัด แกงผัด เครื่องอ่อมไก่ให้หอมอันนี้เป็นสูตรสูตรอีสานจังหน่อยเนาะ
แม่นจ้ะ
เคยนะเด้เคยทำให้กินยายทันเคยทำให้กินครับ
หยอดน้ำปลาร้าจักหน้อยคั่ว
เอาหยอดตอนนี้เลยนะ
ใช่ ยายท่านว่าน้ำปลาร้าคั่วใส่ไฟมันจะหอมอย่าไปใส่ทีหลังมันจะคาว
อ๋อต้องต้องใส่ตรงนี้เลยใช่ไหม
ค่ะ
เอาเอาปลาร้าจะทันเลยไหมเราเอาปลาร้าขวด
ปลาร้าไหนก็ได้ค่ะปลาร้ายายทันก็ได้นี่ก็ได้
อันนี้อันนี้อันนี้อ่ะ นี่ก็ต้มผสมของยายทันมาแล้วก็เอารวนกับพริกแกงตรงนี้เลยนะ
ค่ะ ได้ค่ะใส่พริกแกงแล้วก็คั่วใส่ไก่ไปเลย
พอยัง อืมนี่ โอ้โห โอ้โห กินบารานี่
อีกเล็กน้อย มันจะหอม
หอมหอมแท้ๆหอมอีหลี แล้วก็เตรียมไก่บ้านที่เราสับเรียบร้อย รวนเข้าไป นี่แล้วก็ ใส่ตะไคร้ที่เป็นชิ้นๆอย่างนี้นะผู้จัดการเนาะ แล้วก็รวน
ค่ะ
เดี๋ยวเจอใบมะกรูดเจอผักชีลาว ต้นหอมผักอีตู หืมข้าวสวยก็ได้ข้าวเหนียวก็ดี แต่เราไม่มีข้าวเหนียวเราก็ข้าวสวยได้อุ่นๆร้อนๆ
ค่ะข้าวสวยค่ะที่จริงคนอีสานก็ต้องกินกับข้าวเหนียว
จ้ะอ่ะมาดูใกล้ๆเลยครับทีนี้รวนก่อนเนาะ
ค่ะ
โอ้โหนี่แก๊สกันยังได้ที่รวนอย่างเงี้ยเนาะ ครับรวนจนไก่มันหอมๆมาเลยนะครับพี่น้องโอ้โหพี่น้อง
ค่ะ
หอมลั่นเขาค้อแล้วครับ
ค่ะ
นี่หอมไก่
หอมน้ำปลาร้า
หอมน้ำปลาร้าใส่ไก่ใส่ตะไคร้ครับ ใส่ใบมะกรูดใส่ตะไคร้อะไรเข้าไป
<laughs> ค่ะ
โอ้
เดี๋ยวเราจะหยอดน้ำสักหน่อยนะลุงเด่นตุ๋นไก่ให้มันไอ้นี่หน่อย
อ่า โอ้นี่หอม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  ใส่ใส่น้ำมาเลยเนาะ
ค่ะหยอดน้ำไปก่อน เอาน้ำขลุกขลิกไหมหรือว่าจะเอาเพราะนี่เนาะ
อืม ก็ต้องมีน้ำหน่อยๆตอนนี้เราต้องมีบังเกอร์เยอะนะครับ
โอเค ลมแรงค่ะ
ไม่ใช่สมรภูมิเขาค้อนะครับคือต้องมี บังเกอร์เยอะเพราะลมที่นี่แรงมากบอกไปก่อนถ้ามากินหมูกระทุหมูกระทะนะ ต้องมี บังเกอร์ดีๆ นี่ไฟต้องแรงๆเออ
ใส่น้ำไปก่อน ลุงเด่นอยากได้น้ำสักหน่อยเนาะ
ต้มมาสักหน่อยหนึ่งใส่เยอะไปไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวกว่า
โอเค กว่ามันจะไก่จะเปื่อยเนาะ
กว่ากว่าจะเปื่อยเออแล้วก็ปิดฝาไว้อ่านี่แหละ ที่เหลือเราก็จะมาซอย ขิงกันครับดอกขิงเอามาผัดใส่ไข่ครับ กินไปไม่เห็นแล้วพี่น้องไอ้ดอกนั้นหายไปแล้วนะไอ้ไม่ใช่ดอก อะไรนะกังหันแต่เห็นแต่เห็นหมุนติ้วติ้วอยู่นั่นอยู่
อ่าต้นต้นกังหัน อ่าเหมือนที่นี่ก็มีไอ้นั่นเหมือนกันนะ
อืม อะไร
เมฆนะลุงเด่นนะ
อ่าสวยเหมือนกันนะกินกันนะพี่เดี๋ยวเราขอขอชิมแบบสดๆเลยนะ อืมหอมมาก
เผ็ดไหมลุงเด่น
งั้นนี่กินกับน้ำพริกกะปิกินกับน้ำพริกปลาร้าเลยใช่เลย
อ่าไม่เผ็ดนะ
เผ็ดนิดๆ แต่หวานนะเผ็ดหวานแล้วก็หอมมากครับ
อ่า
กลิ่นนี้จะขึ้นจมูกเลยอ้าว นี่ของต้องปอกเอาหน่อยไหม น้องปอกที่มันแข็งๆเอาหน่อยไหม อืมอร่อยเลย อืม
เออ
มันไม่ได้หมูนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าจะทอดถ้าจะให้ดีเอาเอาเปลือกที่มันอยู่แบบ
อ๋อที่ขามันออกใช่ไหมคะ
เออเอาเอาเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้อ่า
อ่าลุงเด่นเลือกเลย
อืมเอา เอาที่มันออกหยาบๆออกนี่เอออย่างเงี้ยต้อง ให้มันได้ขาวๆอย่างงี้ใช่ไหม อืมฮะ
นั่นก้านมันแข็งเนาะ
อืม อืมอืมแต่ก้างมันก้านมันอร่อย
อ๋ออ่อน
แต่ไอ้เปลือกที่อยู่
อืม เปลือกหุ้มมัน
เปลือกหุ้มมันเอาออกนิดนึง โอ้อร่อยมากเลย อยากกินน้ำพริกอ่ะ น้ำพริกปลาทู
มื้ออื่นเช้ามื้ออื่นเช้าตำน้ำพริกน้ำปลาทู
น้ำพริกปลาทูน้ำพริกปลาร้าอะไรอย่างเงี้ย ให้เราหั่นบางที่สุด แล้วให้เราไปเจียวกับไข่
จ้ะ
แล้วทานกับข้าว มันต้องบางที่สุดก็ได้แล้วพอดี นี่
บางมากก็น่าจะไม่ค่อยอร่อยนะ
อ่าเดี๋ยวมันก็ไม่มีเวลาเรากัดไฟมันไม่มี โอ้ข้างในข้างในข้างในนี่มันจะเป็นดอกขาวๆข้างนี้ที่กล้องเห็นไหมเห็นไหม
อื มมันจะเป็นดอกนะลุงเด่น
อืมเขาบอกถ้ามันบานมามันจะเป็นสีแดงนะ
ที่ถ้าบาน ค่ะ
โอ้หอม แค่ซอยอย่างนี้ก็หอมแล้ว แล้วเจ้าของสวนเขาบอกว่าถ้ามัน ดอกมาเนี่ยมันจะเป็นดอกสีแดง
แดงอมม่วงนะ
ครับ เราจะขายจานเท่าไหร่เนี่ยไข่เจียวเราเนี่ยไข่เจียวขิงเนี่ยจานเท่าไหร่ดีพี่น้อง
เออ
จานละเจ็ดสิบบาทได้ไหมเนี่ย
ครั้งแรกในชีวิตเลยนะเนี่ย
เหมือนกัน <laughs> เหมือนกันครับครั้งแรกในชีวิตโอ้ย
แต่ถามใครเขาก็บอกว่าไปไปไป ไปคั่วใส่ไข่ก็ได้หรือว่าไปทอดใส่ไข่เจียวใส่ไข่
นี่ จานนี้ประมาณสัก จานนี้อุ้ยไม่ได้นะจานนี้ประมาณ สามร้อยกว่าบาทเพราะว่าเราเช่ารถนั้นก็สองร้อยห้าสิบอะ
ค่ะ
เราเช่ารถไอ้นั่นไปครับ เราเช่ารถไอ้
แต่วัตถุดิบของเราไม่แพงนะคะ
ไม่แพงวัตถุดิบเราถูกมากแต่อุ้ยโธ่
สิบบาทยี่สิบบาท
โอ้
โอ
หอม้ โอ้หอม
โผดโผดโผดละ
หอม ปวดโพบ่
<laughs> โผดโผดละ
ก็หอมอีดีเด้หอมไก่บ้านเนาะหิวเข่าบ่วะ เดี๋ยวเขาแกะๆแป๊บนึงเดี๋ยวจะเอาไข่ใส่แล้วก็ตีเลย
จ้า
น่ากินอ่ะครั้งแรกครับขิงเป็นอย่างนี้นี่เองเนาะ ดอกขิงครับ
แม่ขอดูนะคะดูดิ
นี่ เห็นไหม
โอ้ข้างในเขาจะขาวๆเนาะ
นี่นะ ขาวขาวแต่ว่าถ้ามันแก่มาแล้ว เขาจะเป็นสีแดงเอ้ยถ้าเขาดอกบานมาเขาเป็นสีแดงไข่ไก่เข้าไปครับ จวดจวดจวด ไข่ไก่หนึ่งฟอง สองฟองเอากี่ฟองนี่ครับพอดีจะได้พอดีพ่อจัดการ
สักสามฟองไหมลุงเด่นสามสี่ฟองได้ค่ะ
สี่ฟองไหม
ค่ะ
สามฟอง สี่ เติมพริกไทยป่น
ค่ะ อือหือ
นะ หอมไหม
เข้าตาสิ
อันนี้ น้ำปลาเวียดนาม น้ำปลาเวียดนามนี่ ยายนางอ่ะโอ้เมื่อไหร่เมื่อไหร่ลูกจะไปเวียดนามลูกจะไปลาวอีกซื้อมาให้ยายเนี่ยเด้อยายกินแซ่เพิ่นว่า ใส่น้ำปลาเวียดนามมานิดนึง น้ำปลาเวียดนามไม่พอ ยายนางนี่ยายนางชอบมากเลย
ซอส
อันนี้ซีอิ๊วขาวเวียดนาม
ซีอิ๊วขาว
มันหอมดีนะ จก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 แหม ถ้าไม่หอมไม่พกมาหรอกน้ำปลานี่ก็ดีอร่อยมากกินกับข้าวสวยยังได้เลย น้ำปลาเวียดนามเนี่ย
กิน ทำทำเป็นน้ำจิ้มอร่อยลุงเด่น
เอาใครเอาช้อนลงไปไหนแล้ว อุตส่าห์เตรียมไม่รอเมื่อกี้
เอา นี่นี่นี่อ่ะ
ไม่ไอ้นี่ไปไหนเมื่อกี้อยู่ตรงเนี้ยอุ้ย หัวเขาก็จะดีหรือเปล่าเนี่ย มันมันมันเป็นหินไงคุกเข่าใส่หินอ่ะนี่แล้วเธอมาดูใกล้ๆเลยทีนี้ ตี ตีเข้าไป ตีตีเข้าไป ตีเข้าไป ไข่เจียวกินกับข้าวสวยไข่เจียวดอกขิง นี่นี่ โอ้โห
อู้ไก่เราก็หอมหอมเนาะ
ไก่ไก่หอมเวอร์หอมเวอร์วัง
เนี่ยลมมันมาทางเนี้ยมันเข้ามันเข้าสักกล้องหมดเลย
อ่า หอมเวอร์วังใบแมงลักผักชีลาวเนาะ เอฟ ซี พี่น้องอีสานไปอยู่ต่างประเทศนี่เห็นเมนูนี่นี่โอ้ยกินหอดเด้ปัจจุบันทุ่งเดียวนี่เห็นบาปแท้หิวเข่าเด้ มีต้นหอมมีผักอีตูผักชีลาวครับมีมะเขือ ใส่บางคนก็ไม่ใส่ก็ได้มะเขืออีกนะนี่ครับ เดือดเต็มที่แล้วพี่น้องเราใส่เลยได้ใส่มะเขือเลยนี่ โอ้ ตุบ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 เลยครับ กลิ่นของไก่บ้านพี่น้องมัน รันจวนใจมากเลยใส่มะเขือเข้าไป เพิ่ม เพิ่มปริมาณด้วยเพิ่มความหวานด้วยนะครับพี่น้องใส่มะเขือเข้าไปก่อนไก่เราสุกแล้วชิมแล้วตุ๋นมาเกือบสิบนาทีครับ นี่ใส่มะเขือเข้าไปเดี๋ยวกีบหนึ่งอ่ะใส่ให้หมด นี่ครับ คนๆแป๊บหนึ่งปิดฝาไว้เดี๋ยวค่อยตามด้วยผักชีลาว ผักอีตู น้ำอ้อเจาะอ้อเจาะเลยนะราดกับข้าวสวยนะพี่น้อง อู้นี่น้ำเข้มข้นมากครับใส่ปลาร้านัวๆปิดฝาไว้เลย มะเขือจะได้สวยๆเหมือนเดิม เอาแล้วพี่น้องโอ้โหเหลือเต็มที่แล้ว มะเขือก็ได้ไก่ก็ยังสวยเลยนะนี่ดู ไก่บ้านครับโอ้โหมะเขือขาวๆนะตามด้วย ใบมะกรูด ฉีกแล้วก็พริกพริกสดเข้าไป นี่ผมเดี๋ยวผมจะเติมผักกันนะผมจะเติมผักกันนะครับก็ หอมหอม นัวนัว ตามด้วย ผักชีลาวใบอีตู ต้นหอมใส่หลายๆ นี่โอ้โถไม่ต้องกลัวว่าจะใส่เยอะนะครับ เห็นยายทันทำให้กินบ่อยแล้วก็นาเล่ก็ทำบ่อย อุ้นน้ำลายไหล
เดี๋ยวผักก็เยอะเกลือ
หอมหอมปลาแดกเข้าไปนี่พี่น้องเจอกลิ่นของ นี่ ขยำเขาแป๊บเดียวสุกนะครับนี่เดี๋ยวเราก็จะเจียวไข่นี่เธอดูเธอดู น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย หอมไก่บ้าน เอา นี่พี่น้องเอ้ยกินกับข้าวเหนียวครับ ข้าวบดเป็นกระติบแล้วนี่ นี่นะเป็นยังไงผู้จัดการหน้าตาใกล้เคียงไหม
อืมใช่เลยค่ะ
นี่
น้ำลายไหลด้วยกัน น้ำลาย
พอ ปิดฝา เดี๋ยวให้ผู้จัดการเจียวไข่ให้หน่อย จบ อ่อมไก่บ้านใส่ผักอีตูเปิดมาหอม ดีรอบนี้ร้อนยังกระทะเรา
กระทะเราก็ไฟมันก็ยังมีนี่หน่อยนะก็พอได้อยู่โรงเรียน
เอออ่ะจัดเลยครับ มาได้พี่น้องไข่เจียว ดอกขิงครับ
อ
คงจะมีหลายท่านหืลายคนที่ไม่เคยชิม
ม
อันนี้ใช่ไหมมันทำไมมันใหญ่จังเลย
ก็เจียวอะไรไม่รู้ตอนนี้
เอออ่ะ
มันตามกระทะเนาะ
เออตามกระทะแล้วครับเราลืมเอากระทะมา ความหมายเราลืมเอากระทะมาอันนี้เป็นเตาอบลุงเด่นนะครับเนี่ย เราแยกชิ้นส่วนเตาเพราะมันถอดมาง่าย
ก็ ขอใช้เวลาสักหน่อย
เออ น่ากินอยู่เด้อ ไข่เจียวขิงกินกับข้าวสวยฮ้อนๆครับพี่น้อง เป็นยังไง
เหลืองแล้วค่ะด้านนี้สวยแล้วนะ
นี่พิซซ่าหรือเปล่าครับเนี่ย
อืม
พิซซ่า พิซซ่าดอกขิงนี่น้องไหนเหลืองแล้วเหรอ
เหลือด้านนี้ค่ะด้านนี้นิดนึง
โอ้ อืมเธออยากจะเล่นมุก
<laughs> จะได้กินหรือไม่ได้กินเนี่ย
จะโชว์ความฮาเหรอ อุ้ย จริงหรือเปล่าวะ
ลุงเด่นทานได้เหรอ
ไม่ได้อะอย่างนี้เก่งจังเลย แหมทำเป็นได้เลยเนี่ย
แหมยุวกชาติเออเนี่ยนะนี่
อืมเนตรนารีว่างั้นเถอะ เออเก่ง
เขาผ่านเขาผ่านมาแล้วไม่งั้นเขาไม่จบมาถึงกันนะ
มันเขย่าเขย่าเรื่อยๆทีนี้ให้ขิงฝั่งนู้นสุกโอ้โหพี่น้องน่ากินนะพี่น้องนี่เห็นไหมอืมทำไมมันอันใหญ่ใส่ไข่สี่ฟองได้ นี่เท่าไหร่เนี่ยขายเท่าไหร่เนี่ยเราซื้อมา
โอ้ค่าเช่ารถ
ยี่สิบบาทแต่ค่าเช่ารถเราสองร้อยห้าสิบ
โอ้ยมันไม่ลงอ่ะลุงเด่น
มันจานใหญ่เนอะ นี่ ไปตักอ่อมไก่เลยตักอ่อมไก่ใส่ถ้วยเรากินข้าวกันในข้าวหุงข้าวข้าวหุงก็ร้อนๆว่าจะนั่งดู
โอ้โหเต็มจานพอดีเลย
ว่าจะนั่งดูกังหันก็ไม่ได้ดูแล้วมืดตื้อๆไปแล้วอู้น่ากิน นี่นะครับใครไปเจอ ก็ลองเอาไปทอดดู ขนาดคนคนให้เช่ารถ เอ ที วี เขายังบอกว่า โอ้เอาไปเจียว
ไปคั่วใส่ไก่ก็ได้
ทอดใส่ไข่นะเขาบอกอ่ะเธอ ตักเลยพี่ก็หิวมากแล้วเนี่ย อ่อมไก่ฮ้อนๆตักดูดิว่ามีควนไหมร้อนขนาดไหนใส่ถ้วยนี้ก็ได้ใส่เลย อืออ่อมไก่เฮา ข้าวสวยเด้
โอ
อ้ เป็นไหนในควน มันยังร้อนอยู่นะไม่ใช่มันไม่ร้อนนะ
เอาผักเยอะๆเนาะ
ผักชีลาว ข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่นะผักชีลาวอย่าให้มันสุกเกินให้มันแบบพอสะดุ้งแบบช็อกๆอย่างเงี้ยแหละ
อือหือ
น้ำลายไหล มาเด้อมาเด้อพี่น้องเลยมากินข้าวน้ำกันครับเดี๋ยวตั้งกล้องกินข้าวเลยครับพี่น้อง หิวมาก เอามาแล้วครับพี่น้องเอ๋ย โอ้ยสตอเป็นพวงพวง
ข้าวสวยกับข้าวขาว
ผักขี้หูด ผักสปะสเปด ผักหูจักก็ครับพี่น้องสปะสเปดอันนี้ก็เป็นขิงสด ลองชิมดู
ค่ะ
เอาผู้จัดการ จัดเลยนะครับมีน้องมาเด้อมากินข้าวกับลุงเด่นกับผู้จัดการครับ
อันนี้ขอชิมไข่นี่ก่อน
อืม ถ้าถ้ากลางวันอาจจะทำอาจจะทำตรงนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าตรงนี้เขาเป็นร้านดังนะ เขาเป็นร้านกาแฟ้นะ
โอ
นี่
ร้านคิงคองเลย
ร้านคิงคองร้านดังนะถ้าถ้าเราทำกลางวันนะลูกค้านั่งกินกาแฟตรงเนี้ยเขาก็จะมองเราว่าเอ้ยมันทำอะไรกันสองคนเนี่ย ชิมชิมชิมดู อืม
อืม
ผักชีลาว
หอม
อืม
หอมมากเลยลุงเด่น
อันนี้นะอันนี้อันนี้
ค่ะ ลุงเด่นต้องชิมไข่ก่อน เหมือนกับเขาบอกเราเลยเป๊ะ
โอ้แซ่บ สำหรับอาหารตัวนี้เนาะเนี่ย วันนี้ก็ถือว่าเป็นเมนูเด็ดนะครับพี่น้องก็เป็นครั้งแรกเลยครับที่ผมได้เอาขิงนะครับดอกของขิงนี่แหละมาเจียวใส่ไข่ครับก็เป็นคนที่นี่เขาก็บอกว่ามันเป็น signature ของที่นี่นะครับเวลาฤดูปีหนึ่งเนี่ยจะมีดอกขิงที่เขาโผล่มาเนี่ยเราก็เอามาเจียวใส่ไข่ครับ กินกับน้ำพริกกะปิกินกับน้ำพริกปลาร้ากินกับน้ำพริกตาแดงน้ำพริกน้ำปูอะไรอะไรก็แล้วแต่เราชอบก็กินได้เลยครับแล้วก็ อ่อมไก่บ้านวันนี้ก็ใช้เล่นนะครับตักกินกับข้าวนี่ถือว่าเด็ดครับหอมปลาร้านัวๆนะครับไก่บ้านก็รสชาติดีครับก็นั่งกินกันไปยาวๆนะครับชิมบรรยากาศของดอยเขาค้อครับพี่น้องกินกับผักกินกับสตอนครับเพื่อนๆมีโอกาสก็ลองไปทำดูนะครับแล้วแล้วก็เมนูดอกขิงถ้าหาเจอที่ไหนลองทำเมนูกินนะครับรับรองถูกใจเพื่อนๆ เอฟ ซี หลายๆคนแน่นอนครับ
ก็ถือว่าเป็นเมนูที่ เด็ดสำหรับลุงเด่นวันนี้ ครับพี่น้องไก่บ้าน ผักอีตูผัก ใบ ผักชีลาวนี่มันเข้ากันดีเนาะเนื้อไก่บ้านครับแล้วก็กินกับน้ำพริก กัดเข้าไปก็ใช้ได้เลยเป็นอาหารที่ ถูกใจครับ อืม อืม ครัวอะไรเนี่ยครัวโรงเรียนสัญจรของจริงเนาะ เมื่อเช้ากินข้าวนู่นกินข้าวนี่กินข้าวแต่วันหนึ่งกินข้าวสามจังหวัดครับ อืมเหมาะ อ่ะก็ พูดในเช้าจะให้เห็นบรรยากาศตอนเช้าๆหน่อยว่ามีทะเลหมอกอะไรหรือเปล่านะครับ ลุงเด่นก็จะกินข้าวไปก่อนแล้วก็ จะช่วยกันเก็บของเก็บของให้หมดขึ้นนี่เลยเพราะเหมือนจะมีลมแล้วเหมือนจะมีฝนด้วยครับ
ค่ะใช่ใช่
ก็เลยจะเก็บของเก็บอะไรก่อนแล้วก็ ให้เห็นให้เห็นบรรยากาศพรุ่งนี้เช้าด้วยกันเราจะมานั่งดริฟกาแฟกาแฟหรือว่ามีเมนูจะไปจัดที่ไหนต่อรอติดตามครับพี่น้อง อืมเนาะม่วน เอาเต็มๆเดี๋ยวโอ้โหโอ้หน่อย
อ่ะ
กินข้าวกับผักชีลาวเฉยอืม หอมแล้วก็กลมกล่อมมันเจอน้ำปลาร้าเข้าไป อืม อืมไม่ได้เลยนะ เป็นคนเชียงไฮ้ก็เนี่ยยังไม่อยากกินอีสานล้ำอยู่นี่
<laughs>
อืม สุดท้ายด้วย ไข่เจียว ครับ ไข่เจียวดอกขิง เฮ้ยหากินยากจริง เมนูนี้มีตังค์เขาหากิน ถึงแม้จะถูกละสิบบาทแต่แบบอืม
แต่ปี
เวลาเธอเคี้ยวไป
หนึ่งปีมีได้กินหนึ่งครั้ง
ครับ ทุกเคี้ยวมันเนี่ยมันจะไม่กินแบบ ไม่ได้กลิ่นขิงนะครับแต่มันเป็นกลิ่นของดอกไม้บางอย่างมันเป็นดอกของขิงไง
มันหอม
อืมหอมดีครับ อร่อยจริงเนี่ย มันได้พี่น้องเด้อ แซ่บได้
ก็สวัสดีตอนเช้า เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับหาก Good Morning ทุกคนครับก็ตอนเช้านี้แสงเริ่มจะมาละมีแสงอยู่หน่อยนึงนะครับ ที่นี่ก็มีทะเลหมอกเหมือนกันครับที่เขาค้อนะครับตื่นมาตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงกว่าแล้วพี่น้อง ตื่นแต่หกโมงไปอาบน้ำมาเรียบร้อยนะครับนู่นฝั่งนู้นยิ่งสวยเนาะนะครับ นู่นมันจะเป็นแถวๆเลยครับ น่าสวยดีถ้ามากลางวันมันก็จะได้อีกมุมมองเนาะถ้ามานอนที่นี่ตอนเช้าๆก็ถือว่าโอเคครับก็เราก็เก็บข้าวเก็บของนะครับนะ เมื่อคืนก็นอนแกกินข้าวกันเสร็จก็เก็บข้าวเก็บของเรียบร้อยครับเช้านี้เราก็จะเดินทางกันต่อเลยนะครับภารกิจของเราจะไปไหนต่อก็รอติดตามนะครับพี่น้องโอ้วิวสวยนะ มีโอกาส
ใครจะไปเที่ยวอีสานอะไรเงี้ยนะครับถ้ามาจากทางเหนือนั้นก็สามารถแวะมาเยี่ยมมาชมมาพักที่นี่ได้ครับมีโรงแรมที่พักมีอะไรเยอะนะครับให้พักกันนะครับอยู่สวยๆนั่งดู นี่ นี่ภาพสวยเลยเห็นไหมครับ ก็ลุงเด่นขอตัวไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี นี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ในการเดินทางให้เราต่อไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับพี่น้อง เย็นเดี๋ยวให้ดูวิวดูทั่วๆไปหน่อยนิดนึง ตอนเช้าๆครับที่เขาค้อ พระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้สายแล้วนะเนี่ยพระอาทิตย์อยู่บนนู้นแล้วนะเห็นไหมครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับพี่น้อง มีโอกาสก็ ลองมาเที่ยวกันได้นะหน้าหนาวที่นี่ยิ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สุดๆครับนะมีไร่สตรอเบอรี่มีอะไรหลายๆอย่างนะครับลุงเด่นก็ เก็บข้าวเก็บของเรียบร้อยพร้อมจะเดินทางกันต่อเราจะไปไหนเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับ อี พี นี้ไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย อาบน้ำเสร็จ เย็นชื่นใจหนาว
ลมเย็นเราก็มาลอง ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่น ตกเย็นเราก็มารวมตัวที่ครัวลุงเด่น พากินพาเที่ยว